สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยเรื่อง Indiana Jones Raiders of the Lost Ark ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคแรกของภาพยนตร์ซีรีส์ Indiana Jones กำกับโดยสตีเวนสปิลเบิร์กและนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มสุดหล่อแฮร์ริสันฟอร์ดเอาล่ะครับถ้าพร้อมที่จะพบกับความสนุกแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่เขตป่าดงดิบแห่งหนึ่งดร.โจนและลูกน้องได้ออกตามหาขุมสมบัติโบราณในระหว่างทางพวกเขาก็โดนชนเผ่าพื้นเมืองตามไล่ล่าแต่ก็ยังสามารถเอาตัวรอดออกมาได้และก็ได้มาเจอกับถ้ำโบราณที่พวกเขาได้ตามหาจากนั้นดร.โจนก็ได้เอาถุงผ้ามากอกทรายไว้จำนวนหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาข้างในโดยภายในถ้ำนี้มีกับดักอยู่เป็นจำนวนมากเพื่อขัดขวางไม่ให้ผู้ใดเข้ามาขโมยสมบัติไปได้แต่ถึงอย่างนั้นดร.โจนก็ข้ามกับดักและไปยังแท่นวางเทวรูปทองคำได้จากนั้นเขาก็ได้นำถุงทรายที่กรอกมาก่อนหน้านี้ขึ้นมาและนำทรายเททิ้งออกจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักของถุงทรายเนี่ยเท่ากับน้ำหนักของเทวรูปทองคำจากนั้นดร.โจนก็ได้สลับถุงทรายกับเทวรูปทองคำแต่ว่ากับดักก็ดันทำงานซะงั้นเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องวิ่งหนีออกมาแต่ไอ้ลูกน้องที่ข้ามหลุมกับดักไปก่อนหน้าเนี่ยก็ได้หักหลังดร.โจนและขอให้ดร.โจนเนี่ยส่งเทวรูปทองคำมาให้เขาเขาถึงจะส่งแส้คืนให้แต่พอดร.โจนส่งเทวรูปทองคำให้เท่านั้นแหละไอ้ลูกน้องจอมบัดซบเนี่ยก็ได้ชิ่งหนีไปเลยจากนั้นดร.โจนเลยได้วิ่งกระโดดข้ามหลุมด้วยมือเปล่าและไม่ไกลจากนั้นเขาก็ได้เจอศพของไอ้ลูกน้องโดนหอกแทงจนเสียชีวิตไปและดร.โจนก็ได้เก็บเอาเทวรูปทองคำที่ตกอยู่ที่พื้นขึ้นมาแต่ทันใดนั้นเองลูกหินยักษ์ก็ได้กลิ้งไล่ทับเขาดร.โจนเนี่ยได้วิ่งหนีออกมาอย่างสุดชีวิตจนรอดออกมาข้างนอกได้แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเขาก็โดนดร.เลเน่เบลล็อกที่ไปหลอกพวกชนเผ่าพื้นเมืองให้มาล้อมดร.โจนเอาไว้และชิงเทวรูปทองคำไปซึ่งจังหวะนั้นเองดร.โจนก็ได้วิ่งหน้าตั้งหนีออกมาไอ้พวกชนเผ่าเนี่ยก็วิ่งตามกันมาเป็นขโยงดร.โจนเนี่ยได้วิ่งตรงไปยังเครื่องบินที่เขาจอดไว้ก่อนที่จะสั่งให้คนขับเครื่องบินสตาร์ทเครื่องและเขาก็หนีออกมาได้ ไม่กี่วันถัดมาดร.โจนก็ได้ไปสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยซึ่งต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าดร.โจนเนี่ยเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีที่ชอบตามล่าหาขุมทรัพย์ต่างๆจากทั่วโลกเพื่อนำมามอบให้กับพิพิธภัณฑ์เป็นคนดูแลและดร.โจนเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยยกเว้นเพียงแต่งูซึ่งไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่เขาก็พร้อมที่จะสติแตกได้ตลอดเวลาเมื่อเห็นมันและในตอนที่จบคาบเรียนดร.มาคัสเพื่อนของดร.โจนก็ได้มาบอกกับโจนว่ามีสายลับสองคนจากหน่วยสืบราชการลับมาขอพบตัวจากนั้นดร.โจนก็ได้ไปคุยธุระกับสายลับทั้งสองคนซึ่งใจความสำคัญของการคุยกันครั้งนี้ก็คือดร.โจนจะต้องตามหาหีบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์ของโมเสสซึ่งว่ากันว่า ผู้ใดที่ได้ครอบครองหีบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์ของโมเสสผู้นั้นจะสามารถเอาชนะได้ทุกสงครามและในขณะนี้ฮิตเลอร์ก็ได้ส่งคนมาตามหามันดร.โจนต้องรีบค้นหามันให้พบก่อนที่พวกนาซีจะเอามันไปได้จากนั้นดร.โจนก็ได้บินไปที่เนปาลเพื่อไปพบกับมาเรียนอดีตคนรักของดร.โจนและได้ขอซื้อแผ่นดิสที่ใช้เป็นแผนที่ไว้ใช้หาหีบสมบัติและในตอนนั้นเองทั้งดร.โจนและมาเรียนก็ถูกตามล่าจากเหล่าลูกน้องของฮิตเลอร์เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยก็ต้องการแผนที่เช่นกันมาเรียนได้ถูกพวกทหารเนี่ยจับตัวไปเลยทำให้ดร.โจนเนี่ยต้องไล่ตามไปช่วยและระหว่างนั้นก็มีไอ้นักดาบคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาขวางทางดร.โจนที่ไม่อยากเสียเวลาเนี่ยก็ได้หยิบปืนขึ้นมายิงทันทีแล้วรีบตามไปช่วยมาเรียนดร.โจนได้ยิงทหารที่เป็นคนขับรถบรรทุกและทำให้รถบรรทุกเนี่ยเกิดเสียหลักพลิกคว่ำและระเบิดไปซึ่งดร.โจนเนี่ยก็เสียใจมากที่อดีตคนรักของเขาได้ถูกไฟคอกและตายลงไปจากนั้นเขาก็ได้ลักลอบไปที่วิหารแผนที่กับเพื่อนของเขาเพื่อที่จะนำเอาแผ่นดิสที่ได้มาจากมาเรียนเนี่ยไปส่องที่แผนที่จำลองว่าหีบสมบัติของโมเสสเนี่ยอยู่ที่ไหนและเมื่อแสงอาทิตย์สอดส่องผ่านแผ่นดิสแสงก็ชี้ไปยังจุดที่ฝังหีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์อยู่จากนั้นดร.โจนก็ได้เดินหลงทางเข้าไปในเต็นท์กันแดดจุดหนึ่งและพบว่ามาเรียนยังไม่ตายซึ่งเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่สามารถช่วยเธอออกไปได้ในตอนนี้ดร.โจนเลยได้ปล่อยมาเรียนเอาไว้เพราะเขาไม่อยากให้พวกนาซีรู้ตัวและออกตามล่าพวกเขาและสัญญากับเธอว่าจะมาช่วยหลังจากที่ได้หีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์แล้วจากนั้นดร.โจนก็ได้นำพรรคพวกไปขุดตามตำแหน่งที่แผนที่ได้บอกไว้และพวกเขาก็ได้พบว่ามันมีวิหารที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินจริงๆแต่ว่าพื้นของวิหารนั้นก็เต็มไปด้วยงูไปหมดเลยแต่ว่าเขาก็จำใจจะต้องลงไปเพื่อที่จะเอาหีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์มาซึ่งในคืนนั้นเองดร.เบลล็อกได้เข้ามาในเต็นท์ที่จับกุมมาเรียนเอาไว้และเอาชุดมาให้เธอเปลี่ยนจากนั้นทั้งสองคนก็กินเหล้ากันซึ่งมาเรียนเนี่ยก็ยอมยอมทำไปเพราะว่าเธอกำลังหาจังหวะหลบหนีอยู่แต่ว่าสุดท้ายเธอก็โดนพวกทหารจับเอาไว้ได้และเบลล็อกก็ได้เดินออกมาจากเต็นท์นั้นซึ่งตอนนั้นเองเบลล็อกก็ได้เห็นพวกของดร.โจนเนี่ยที่กำลังลักลอบขุดหาหีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์เบลล็อกเลยได้พาทหารนาซีไปล้อมจับดร.โจนซึ่งเบลล็อกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่โคตรจะโชคดีเลยนะครับเพราะเขาแทบไม่ต้องออกแรงเลยในการค้นหาสมบัติแต่ละครั้งเพียงแค่รอชิงจากดร.โจนเอาก็พอจากนั้นทหารก็ได้โยนมาเรียนลงไปไว้กับดร.โจนและขังทั้งสองคนปล่อยไว้ให้โดนงูฉกตายและได้นำเอาหีบสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่ชิงมาเนี่ยไปขึ้นรถเตรียมส่งไปให้ฮิตเลอร์ด้านดร.โจนกับมาเรียนที่ถูกขังอยู่ด้านล่างก็ได้คิดแผนหนีออกมาจากที่นั่นได้โดยการถีบเสายักษ์ให้ล้มลงไปชนกำแพงจนเป็นรูและเมื่อปีนออกมาได้ดร.โจนก็กะว่าจะไปปล้นเครื่องบินแล้วบินหนีออกไปแต่เครื่องบินเจ้ากรรมก็ดันระเบิดซะงั้นเขาเลยได้เปลี่ยนแผนโดยการตามไปยึดหีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์คืนจากขบวนรถของพวกทหารซึ่งหลังจากแย่งรถคืนมาได้ดร.โจนก็ได้ขับรถมาหลบในร้านแห่งหนึ่งและผู้คนก็พากันให้ความร่วมมือด้วยการกีดกั้นไม่ให้พวกทหารตามมาเอาคืนได้จากนั้นเพื่อนของดร.โจน ก็ได้ส่งเรือมารับหีบและดร.โจนกับมาเรียนก็ได้ขึ้นเรือลำนั้นกลับไปที่อเมริกาในคืนนั้นเองทั้งสองก็ได้ย้อนรำลึกถึงความหลังแต่เมื่อตื่นเช้ามาก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเพราะว่ามีเรือดำน้ำของพวกนาซีได้มาล้อมยึดเรือเอาไว้ดร.โจนเนี่ยแอบหลบไปได้ทันแต่ว่ามาเรียนนั้นถูกจับตัวได้พวกทหารเลยเอาตัวของเธอและหีบไปจากนั้นดร.โจนก็ได้แฝงตัวไปกับกลุ่มทหารและเมื่อได้จังหวะเขาก็หยิบเอา อาร์ พี จี ไปขู่ยิงหีบแห่งบัญญัติทิ้งแต่ดร.โจนก็ทำใจยิงไม่ลงเพราะเขาเป็นคนที่รักของโบราณมากๆเลยทำให้เขาถูกทหารล้อมจับตัวไว้ได้ ในคืนนั้นเองที่ลานพิธีแห่งหนึ่งดร.โจนและมาเรียนโดนพวกทหารจับมัดไว้กับเสาและพวกนาซีก็ได้ทำพิธีเปิดหีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าทุกอย่างก็ไม่เป็นดังหวังพอเมื่อเปิดหีบออกมาดวงวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ข้างในก็ได้ออกมาจัดการฆ่าทุกคนจนหมดสิ้นรวมถึงดร.เบลล็อกที่ต้องจบชีวิตไปอย่างน่าสยดสยองแต่มาเรียนและดร.โจนนั้นกลับรอดชีวิตออกมาได้เพราะดร.โจนเนี่ยสั่งว่าห้ามลืมตามองมันและเมื่อเหตุการณ์จบลงดร.โจนก็ได้นำเอาหีบแห่งบัญญัติศักดิ์สิทธิ์ของโมเสสไปเก็บไว้กับหน่วยสืบราชการลับของอเมริกา และหีบนี้ก็ได้ถูกส่งไปเก็บยังโกดังแห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นก็เป็นโกดังเก็บของมีค่าที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งของรัฐบาลอเมริกาเลยทีเดียว และเรื่องราวของ Indiana Jones Raiders of the Lost Ark ก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันใช่ไหมล่ะถ้ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับหนังก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับและถ้าหากท่านใดอยากเป็นกำลังใจให้กับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับภาคต่อไปก็ติดตามรอกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ